สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พบกันอีกแล้วนะจ้า วันนี้เอ็ดมินจะพาทุกคนไปดูบ้านเรือนไทย โอ้โห บ้านบ้านเรือนไทยน่ารักมากเลย ทุกคนเข้าไปก่อนเอ็ดมินได้เลยนะจ้า นี่คือเลข ไอ ดี เข้าไปเลย ไม่ต้องรอเอ็ดมินช้า และใครอยากรับชมก็ตามมาตามมา แล้วใครยังไม่ติดตามก็ติดตามช่องของเราด้วย จะไม่พลาด ไอ ดี มากมายน่ารักน่ารักมาฝากทุกคนประมาณสองร้อยเมตร สองร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดเมตรเอง ใกล้ๆนี่เองทุกคนเห็นไหม เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวชี้ให้ดู เห็นไหมเห็นหลังคาไหมนี่ไง ตรงนี้เอง เดี๋ยวเราไปรีวิวด้วยกันเลย ไปรับชมด้วยกันนะจ๊ะ อือเอ็ดมินบอกว่าทุกคนน่าจะชอบหลังบ้านนี้นะ ทุกคนเอาไปทำละครได้นะทุกคน ดูสิ อือน้องเก่งมากเลย น้องบอกว่าให้เข้าไปดู เข้าไปดูให้หน่อย น้องสร้างเอง ไม่ใช่ของเอ็ดมินนะจ๊ะ เป็นของน้อง ของ เอฟ ซี เอง โอ้โห ดูสิ อือหือน่ารักเวอร์เลย อือหือ สุดยอด ดูสิ เอาเข้าไป ข้างในบ้านดีกว่า อ้าว ไอ้นี่ไม่ใช่หน้าบ้านนะ ใช่ไหมหน้าบ้านอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าบ้านอยู่นู้นเปล่า อ๋อ หน้าบ้านอยู่นี่นะจ๊ะทุกคน อ้าวในหน้าบ้านในหลังบ้านเนี่ย งงไปหมดเลย อ้าวสรุปแล้วในหน้าบ้าน ก็นี่แหละหน้าบ้าน นี่แหละหน้าบ้านอ่ะ เออ เข้าไปดูซิ โอ้โห เข้ามาข้างในนี่ก็สุดยอดเลยทุกคน เอาเข้าไปดูในห้องดีกว่า ก็ห้องนอนนะจ๊ะทุกคน โล่งๆมากเลย อื้อหือน่าอยู่จริงๆเลย อื้อหือทำโล่งๆนี่มัน เวลา ดูเนี่ยสุดยอด อื้อหือ เอาเหลืออีกห้องหนึ่งนะจ๊ะ นี่ห้องนี้อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ห้องนอนจ้า อือหือ แล้วฝั่งโน้นน่ะ ฝั่งนี้ห้องนอน ห้องนี้ มีห้องนอนสองห้องนะจ้า ติดกันเลย อือหือ อ้าว แล้วเข้าไปข้างในนี่ได้ไหมเนี่ย มีอะไรไหม ไม่มีนะจ้า ไม่มี นี่ก็โต๊ะรับแขก อือหือ แล้วก็มี บันไดลงหลังบ้านด้วย นี่ลงหลังบ้าน แล้วก็มีอีก อีกบันไดหนึ่งใช่ไหม ฝั่งนี้ก็มีใช่ไหมเนี่ย ใช่ อือหือ วัน องค์น้ำ นี่ ห้องครัวนะจ้า นี่บันไดขึ้นอ๋อนี่ลังกา ไปดูในสวนซิมีอะไรบ้างโอ้โหในสวนมันก็มีคลองนิดนึง มีสะพานด้วย มีโต๊ะด้วย มี กระต๊อบด้วย ก็น่าอยู่นะทุกคน โหปลูกต้นไม้ สุดยอดเลย ทุกคนคิดว่าไง ชอบไหมถ้าชอบก็มันบอกกันด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ก็เรารีวิวไปหมดแล้วนะจ๊ะ เราก็มาสอนไทย ถ่ายภาพ เพื่อไป โปะหน้าช่อง YouTube ของเราจ้า เราเอามุมไหนดีเนี่ย ให้มันดูไปมันเยอะแยะ ขึ้นนิดนึงได้ไหม เดี๋ยวลองดูก่อนนะ มุมนี้น่ารักไหม ถ้าน่ารักก็เอามุมนี้นะจ๊ะ ลองถ่ายสิ อ้าวเสร็จแล้วได้ยินเสียงไหม ก็ไม่มีอะไรยาก ก็ไม่มีอะไรยากนะทุกคน ตอนนี้เราไปถ่ายนี่ก่อน เอาเอามุมนี้สิ เอามุมนี้ก่อน เอาเอามุมนี้ มุมนี้คิดว่าไง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง ตอนนี้เราหามุมก่อน เอ็ดมินคิดว่ามุมนี้น่าจะน่ารักอยู่นะ อ่าอ่าอ่าติดอะไรเนี่ย เอาเอาเอาได้ประมาณนี้แหละ เอาเปิดให้สว่างหน่อยสิ สว่างแล้วทุกคน เมื่อกี้เรากดไปตรงนี้นะให้เป็นเลขหนึ่งเนี่ยให้มันสว่างขึ้นจ้า ดูที่สว่างขึ้นไหมทุกคน แล้วก็เราก็ ปิดโลโก้ อ่าแล้วก็ถ่ายสกรีนอย่างนี้เลยทุกคน เห็นไหม ไม่มีอะไรยากนะ ง่าย เราก็เปิดโลโก้กลับมา ถ้ามุมนี้ไม่ไม่สวยนะ ถ้าเอามุมแบบนี้ก็ ก็สวยดีเหมือนกันนะทุกคน เอามุมเมื่อกี้นี่ ไอ้ต้นไม้นี่มันบังไงทุกคน ถ้าไม่บังนี่น่ารักอยู่ ใช่ไหมทุกคน ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะจ๊ะ เอ็ดมินก็สอนแล้ว ไปแล้ว bye bye เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ เออลืมลืมลืมบอกว่าเอ็ดมินเนี่ยมีบานมาเยอะแยะมากมายน่ารักน่ารัก มีหกลังอีกนะจ๊ะหก ไอ ดี อีก ก็ที่ ไม่ใช่หกหรอก มีเยอะเลยอ่ะสิบเลยอ่ะทุกคน ทุกคนก็ เดี๋ยวเอ็ดมินจะมาแจกนะทุกวันทุกวันเลย จริงๆนะ ตอนนี้เรามีอยู่แล้วแน่ๆ เพราะว่า มีหก แต่ เอ็ดมินจะเลือกว่า อันไหนที่มามาเพิ่มอีกสวยประมาณสิบ ไอ ดี เดี๋ยวจะเดี๋ยวเอามาแจกให้หมดเลยจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย